ครบลานก้อนเปิดวงด้วยจ้าเด้อจ้า
จ้า
จ้า ปิดไฟไอ้ปิดฝา
เพลงชื่ออะไรนะ
ร้านยางามบอจ้า
จ้า
อยากจะเอาไปลงกระทะ
ฝากเพลงอีหลาหน่อยนี่จ้าเพลงหลานยางามบ่จ้า มันเพลงนี้
ผัดเนื้องัว
ผัด
ผัดเนื้องู
ผัดเดียวก็อีกแล้ว
มีไทซีไหม
ผัดเนื้องัว
ไม่มีค่ะ
ผัดเนื้องูเสร็จแล้ว
ไทซีไม่มาเป็นอย่างวะ
ไม่รู้ค่ะ
ผัดเนื้องูอุ้ยเนื้องูเสร็จแล้ว
นี่ผัดน้องแคร์แบร์นี่ ตัวใหญ่น่าอิ่มมากเลยค่ะ
ว้าว
ผัดครึ่งเดียวอิ่มเลยค่ะเพราะว่าตัวใหญ่มากเลยค่ะ
แล้วก็จะมาเอาผักกันนะคะ จะมาหั่นผักหอมกันนะคะ มาหั่นผักหอมกันค่ะ
อันนี้ผักอะไรคะอันนี้ผักหอมอันนี้ผักอะไร
เดี๋ยวอันนี้
อันนี้พริกอุ้ยใส่พริกด้วย2 ลูกอุ้ย2 เม็ด
เสร็จแล้วค่ะ ก็สับผักหอมเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะผักหอมแล้วก็โรยไปกับเนื้องูเลยค่ะ
แล้วสีฟ้าเป็นผักอะไรคะ
อันนั้นไม่รู้ค่ะ
อันนี้เป็นเคี่ยงผสมค่ะ
อันนี้เป็นไขมันปลาส้มค่ะ
ไข่ปลาส้มใครคะ ไข่ปลาส้มป้าออยเหรอคะ
ค่ะ เดี๋ยว เสร็จแล้วก็จะมาจัดจานให้เรียบร้อยค่ะก็จะเอาไปเสิร์ฟ
มันมีอะไรบ้างคะ
น้าจิวอาจิวค่ะ
อันนี้ เตรียมน้ำไปจะเสิร์ฟค่ะ
เตรียมน้ำ เตรียมเสิร์ฟ
เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ
เอามาเลย
โอ้มีขาน้องเห็นแต่ขาน้อง
เดี๋ยวค่อยเก็บช่วยกัน
แล้วก็เก็บช่วยกันเล่นแล้วก็เก็บช่วยกันค่ะ
เสร็จแล้วค่ะอาจิว
ขอบคุณค่ะ เอ้ยมีช้อนเหรอคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อันนี้ตักได้ไหมคะ โอ้มีเค้กด้วยเหรอ
ไม่ค่ะ ค่ะ อันนั้นเราให้ฟรีค่ะ
อันนี้ฟรีเหรอคะ
ค่ะ
จ้าเอกินข้าวไหมลูก
มีข้าวไหมคะ
ยังค่ะ
ยังไม่กินเหรอ
ค่ะ
ไม่มีอันนี้ตักไม่ได้
ไม่หมูกระทะด้วยนะ
ได้
อันนี้
เดี๋ยวหนูหิวหนูออกไปจ้ะ
โอเคลูก
กำลังขายของกำลังอยู่เป็นขายของ
อาเจียวตักเลยจำไม่มีช้อนค่ะ
อันนี้ไม่ที่ตักที่
อันนี้เป็นเห็ดค่ะ
โอ้ใส่เห็ดด้วยเหรอคะ
ค่ะ
ทำไมผักเยอะจังคะ
ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวใส่เกลือ
โอ้มันเค็มนะคะ
ใส่เกลือ
โอ้ทำไมเอาน้ำใส่ตรงนี้ออกก่อนเค้กก็ต้องใส่ตรงนี้สิคะผัดงูใส่เค้กได้เหรอคะ อร่อยมากเลยค่ะ
หอม
หมดแล้วค่ะกินน้ำค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้มาจากไหนคะ
เดี๋ยว
อันนี้มาจากไหนคะ
ตอกไข่ใส่ ป๊อก ออกแล้วค่ะ
อ้าว คนใส่กันค่ะ
วันนี้จะมาทำทอดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยว เอากระทะค่ะ
ไม่มีเตาแก๊สไปไหนมีเตาแก๊สด้วยนะ
ไม่มีค่ะ
เตาแก๊สหายแล้วเหรอ เดี๋ยวเอาไปดูข้างนอกก่อนเลย
นี่ก็จะได้แล้วค่ะก็จะมาทอดไข่กันนะคะแม่แม่พี่พี่ มาปอกไข่ค่ะ ปอกไข่
เตาแก๊สมาแล้วค่ะ เตาแก๊สนางฟ้าด้วยค่ะ
ว้า
อันนี้เป็นเตาแก๊สนางฟ้าด้วยค่ะ
ว ไม่เอาหรอกค่ะ
มันใส่ได้ไหมอ่ะไม่ได้เหรอมันเล็ก
เดี๋ยวจะมาตอกไข่เสร็จแล้วก็จะมาตีไข่ให้อาทิวค่ะวันนี้จะมาทำเป็นเมนูอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
เมนูผัดรวมมิตรเหรอคะ
ตีไข่ค่ะเสร็จแล้วค่ะอันนี้ตีไข่เสร็จแล้วค่ะแล้วก็จะมาทอดกันเลยค่ะ
พ่อจ๋าไปไหนคะหนีเที่ยวแล้วนะพ่อจ๋าพ่อจ๋าอยู่บ้านพักค่ะ
พ่อจ๋าไม่ว่างค่ะ
พ่อจ๋าซ้อมรำค่ะ
ค่ะแม่แม่อย่าพูดว่าพ่อจ๋าหนีเที่ยวนะคะพ่อจ๋าไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
เล่นนี่ยังจะเล่นขายของจ้า ไม่เอาเผ็ดนะคะ
ค่ะไม่เอาเผ็ดนะคะ เดี๋ยวทำส้มตำดีกว่าค่ะมีเมนูครบแล้ว เอาอะไรคะ
เอาส้มตำค่ะ แล้วก็ข้าวไข่เจียวค่ะ
เอาเผ็ดมากไหมคะ
เอาเผ็ดพอดีค่ะ
ได้เลยค่ะ เอาครกลงไปก่อน
มีโค้กด้วยเหรอ
ค่ะ เอาพริกลงไป บีบมะนาวใส่นิดนึง
อ๋อนี่ไงมะนาวมะนาวต้องสีเขียวสิ
มะนาวสีเหลืองก็มีค่ะ
เออมะนาวสีเหลืองก็มีค่ะ เว้ยมันสกปรกนะลูก ออกไปปั่นวิวก่อนนะน้องอายขอบคุณค่ะ
ค่ะ บีบมะนาวใส่เลยค่ะแล้วก็ตำไปเลยค่ะ ก็ใส่ผงชูรสไหน
มีอะไรบ้างอยู่ใน
อุ้ยนี่ไงมะนาว
เออไงมะนาวก็มี
บีบ เสร็จแล้ว อยู่ไหน
หาอะไร
เกียร์ค่ะ
อาจิวพูดกับร้านเพราะมากขอบคุณค่ะ มีอะไรบ้างอ่ะลูกอยู่นั่น
จะมีกล้วยค่ะ
มีกล้วยด้วยเหรอ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเกลือ เมนู ครบทุกอย่าง
ไม่มีน้ำปลาเหรอลูก
น้ำปลา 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 อันนี้ค่ะ มาทำกันเลยค่ะอาจิบอกว่าเผ็ดพอดีค่ะพริก2 เม็ดค่ะ
เอาอร่อยอร่อยนะคะ
อันนี้เป็นปลาร้า ได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาล
เอาใส่บอกว่าเกลือ
อ่ะเอารวมกันค่ะ
โอเคค่ะ
ฝั่งหนึ่งเป็นเกลือ ฝั่งหนึ่งเป็นน้ำตาล
โอเคค่ะ
ใส่น้ำตาล เกลือ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะมาตำค่ะ ชิมก่อนค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ แซ่บเลยค่ะ แล้วก็จะมาใส่ปลาร้าก่อนค่ะ
มันมีจานเล็กๆนะ
จะมาใส่ปลาร้าเลยค่ะ
เดี๋ยว อาจจะหาจานเล็กๆให้หนูก่อนค่ะ ไม่มีจานสำหรับมันอยู่นะคะ
อันนี้เป็นปลาร้าค่ะ จะมาทำกันเลยค่ะ ปลาร้าค่ะ ใส่ปลาร้านะคะ ใส่ปลาร้าลงไปแล้วนะคะ อุ๊ยเปลี่ยน อันนี้เป็นปลาร้าสีส้มนะคะ
มีอะไรมาให้ อันนี้เป็นน้ำตาลก็ได้นะ
ค่ะ
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
วุ้ยหักลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
หักจริงๆด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษค่ะมันหักจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มันเป็นน้ำตาลหรือเป็นอะไรดีวะ มันแกะได้ไหมอ่ะ มันเป็นขนมหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกมันเป็นน้ำตาลนั่นแหละ
น้ำตาลค่ะ พี่อาเล่นทำอะไรกันเหรอ
สวัสดีค่ะน้องอายสวัสดีค่ะ
พี่อาขอเล่นลูกค้าด้วยได้ไหมอ่ะ ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ค้าตัวน้อยสวัสดีค่ะ
พี่จริงๆนะไปนะ ไม่รับไป ไม่ได้เป็นที่ห้านพักด้วย
น้ำอิงอันนี้มันหักพี่จิวทำ
ใครทำเหรอ
พี่จิวนี่แหละพี่จิวไม่เห็น
ไม่รู้หรอ
ของ ไม่รู้ของใครมันอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
สาวหน่อยจะมาขายของเหรอจ้า สาวหน่อยทั้งหลาย
จะมาใส่ เส้นมังถุงนะคะ อันนี้คือผักนะคะ